ไม่ต้องรูปแน่นมากเว้ยเดี๋ยวก็แก่คืนเขา ตัวดี
เคยทำด้วยเหมือน
ไอ้ที่มันเป็นการการถ่ายรายการที่สเปะสปะมากเลย
เสื้อมึงไม่ได้ใส่แบบนี้นี่
ก็เปลี่ยนแนวบ้าง
เปลี่ยนแนวเหรอ
ใส่เสื้อเชิ้ต
เปลี่ยนแนวเหรอ เฮ้ย
บูติกสำอางบ้างอะไรเงี้ยดูสะอาดสะอ้าน
มาเที่ยวข่าวนะเฮ้ย
คนอย่างมึงอ่ะความจริงแล้วอ่ะ เสื้อแบบนี้ไม่ได้ ความจริงมันต้องเหลือแขนเดียว
โอ้ยเบื่อแล้ว
แฟชั่นเขาแฟชั่นเขาเหลือแขนเดียวแล้วก็อย่าไปติดกระดุมปล่อยแบบมาเฟียญี่ปุ่นเลยปล่อยเลยเหลือแขนเดียว
ใส่หลาย อี พี แล้วเบื่อแล้ว
ตายมึงไง
ใส่สองแขนบ้างเบื่อแล้ว
แฟชั่นนั้นยังไม่ติดเลยนะ
เออคนที่บ้านก็เบื่อแหมกะว่ากูจะดันฉีกเสื้อมึงอะเด้ลุ้นกันตัวโกงเลยเออไม่
เดี๋ยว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 
ดูกางเกงหน่อยเยอะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกงหน่อยเยอะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
กางเกงเหรอ
เออ
โป๊เปื่อยนะเจ้าพ่อ
พ่อโอ้เดี๋ยว
เจ้าพ่อว่า
มาพูดอะไรอย่าไปแตะต้องถึงเขา
เดี๋ยวมันไม่อยากให้ฉีกกูรู้แล้วฉีกอะไร
ฉีกอะไร
เปิดไว้แค่นี้มันระบาย
เออจะได้ใช้ชีวิต
เขาบอกว่าเป็นกระกบฏมันต้องงี้
ขอดึงทีดึงแบบนักเลงเลยนะ
ไปไหน ไปไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่หนีไอ้เหี้ยนี่หนี
โอ้ไม่ได้หนี
ฮะ
ไม่ได้หนี
ขอดึงทีเดียวเนี่ยขอดึงทีเดียวเนี่ยทำเป็นหนี
ขี่รถเครื่องมาแต่สวนอาซีรายนี่ น้องสาวนุ้ยตัวข้าวลุยอยู่แค่บนหัวควร มายืนทำไรป่านนี้ใครทุ่มว่าปลือละน้อง บ้านอยู่แค่ไหนไม่รู้เข้าไปแลที่ อยู่พลือพี่เป็น ห่วงกลัวใครฉุดเข้าป่ายาพี่ขี่รถเครื่องไปส่งไม้ นี่เฮ้ อีสาวเฮออยู่ห้าม รูปร่างก็อยู่ดีพี่วังเว บัดซี
จะบอกว่า
แลว่าน้อง
FEDFE TOUR เนี่ย
ไม่สน
มันจะมีช่วง ตามหาช้างเผือกกูเลยคิดว่าจุดเนี้ยกูมาดูโลกับไอ้เฮียตั้มนะฮะ
จ้า
ได้ได้นะครับ
รับรองเบียร์ตั้มขย้ามาจัดให้
คราวที่แล้วกูมาดูโลเนี่ยไอ้เหี้ย มีสาวสวยๆมาชมวิวมาถ่ายรูปตรงนี้เพียบเป็นจุดที่น่าจะทำซีน หาช้างเผือกตรงนี้เลย
ตามล่าหาช้างเผือก
กูการันตีมีชัวร์
อืม
มีชัวร์
กูว่าต้องมีสักอย่างอ่ะไม่ช้างก็เผือกมึงเชื่อกูดิ
อ่า ระหว่างรอ ตามสไตล์เฟ่หาได้เล่น
อ่ะ
หาเกมเล่นไหม
โอเคได้จัดไป
อ่าเกมเล่น ง่ายๆเลยโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอ่าเดี๋ยวจับเวลาแต่ละคนเนี่ยพวกมึงเลือกเลขมาเลย
อ่า
อ่าเลือกเลขมาเลยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรก็แล้วแต่
เก้าอ่า
กูกดเวลาปุ๊บ หยุด เลขสุดท้ายเป็นเลขไข่โดนตบหัวง่ายๆ
มาเดี๋ยวเลือกเลขไปคนละเลขศูนย์ถึงเก้า
เอาเบอร์หนึ่งเลย
ผมเอาเลขห้า
เลขสี่เลขสี่เออเลขหก
เลขสี่ เงาะ
ได้เมียยะสองทีเอาเลขสอง
เลขแปด
ผมเลขเจ็ดครับ
เอาเก้าเก้าเก้า
เอาเริ่มมันนะเว้ย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วนะ เอารถไม่ใช่เลข
วิ่งอยู่ ตัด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 
พร้อมหนึ่งสองสาม
ยัง
เลขหนึ่ง
มือเพื่อนอ่ะกูจับมาหมดทุกคนแล้ว อะไรใครมาหักกระดูกคอตรงเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่เสียงตบเสียงตด
มึงมึงมึง
หนึ่งสองสาม
เออตบเบาไป ตบมาจากข้างหลัง จะเป็นไอ้ต้าเลยไม่ได้เพราะว่าพวกมึงต้องมีชั้นเชิงต้องเป็นคนที่เดินมาจากซ้ายหรือขวาขอตอบว่าไอ้ยัด
พิษไม่ใช่ครับ
โอ๊ย ต้องเป็นคนเดิมตลอดใช่ป่ะ
เสียงเสียงอะไรวะเสียงเสียงมันมันเอ้ยแบบเอ้ย
มัน
เสียงหลงอ่ะ
มัน มันเป็นการตบแบบ เหมือนเหมือนเหมือนมือมันเรียวๆอ่ะมันไม่มันไม่ทุ้มโอ๊ยมือเรียวๆต้องเป็นคนตัวสูงๆขอทายว่า ไอ้เจมส์
ผิดนะ
ผิดไอ้เหี้ยเอ้ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ร้องอย่างกับโดนดูด
มันไม่เหมือนปลายนิ้วเลยอ่ะมัน
ปลายนิ้วปลายนิ้ว
ตันอ่ะมันตันตันอ่ะ
ปลายนิ้ว
เหรอ
นิ้วคนอ้วนเปล่า
อ๋อขอบคุณที่ใบให้
อ่า
ไอเบียร์
อ้าว
อ้าว
ถูก
เอารอด
หาคนต่อไป
เฮ้ย
จำเลขของตัวเองไว้เริ่ม เลขเจ็ด
ใช่ครับ
เอามอบตัว
เพื่อน
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยไอเบียร์ใจเย็น
เอามีดเลยไหมสัตว์เอามีดเลยเอามีดมาแทงกู
ตากูบ้างแหละ แน่ใจเปล่าแน่ใจ
จะไปลงกับคนอื่นเปล่า มึงจะไปลงผิดคนหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม เลขห้า
เอาเว้ย ไม่เป็นไรพวกมึงอ่ะโง่อันดับแรกโคตรง่ายเลย
ทำไง
มึงลองตบก่อนกูจะจำเมมไว้ เขาตบหัว
โอ้ย
ทัชสกรีน
แน่น
เรียบร้อยผ้ามา ไอ้ตั้ม
ผิด
เอ้ยไอ้ฮอ
ผิด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทะเลาะกันหรือเปล่าเฮ้ยทะเลาะกันหรือเปล่า
เอาเหรอ
เฮ้ย
พอดีข้างหลังมีผิดพลาดกันหน่อย
เหรอ
ข้างหลังมีผิดพลาดกัน
เฮ้ยห้ามกันหน่อยเฮ้ยทีละคนทีละคนอย่าแยกกัน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลวนเดี๋ยวลวน
ปิวเลยสัตว์
สัตว์ใจเย็น
ตกใจ
ใจเย็น
มันเหมือนแบบว่ามันเหมือนเด็กช่างตอนมีคอนเสิร์ตอะเวลาเปิดแล้วมันตัวเลยเปิดแล้วมันมั่วเลยไง
คาราบาวไม่ได้ขึ้นใจเย็นเอางี้ดีกว่าช่วยกูหน่อยแล้วกัน
อ่ะ
นับให้กูหน่อย
ได้
หนึ่งสองสาม
ว้า เจม
เอ้า ถูกต้องครับ
ถูกแล้วตบทำไมไอ้สัตว์
เอาเหรอ
แม่งมือหรือไม้เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วคนเอาไม้ตี
มาอีกคนหนึ่งสตาร์ท หนึ่งสองสาม stop
เกียร์สตาร์ท stop
หก
หก
ไอ้เหี้ยผิดท้ายเฉยเลย
ไอ้ฮอตี
ไอ้
เย้
ตลกตลก ตลกเหลือเกิน
ขึ้นมาขึ้นมา ใคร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  ใคร
หนักๆอย่างนี้
ใครใคร
ไอ้ก๊อฟ
ผิดโดนต่อ
โอ้ย
ค่อยย่อลงไป รอจังหวะรอจังหวะหนึ่งสองสาม ใครใคร ใคร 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 เอ้ยใครผิดโดนต่อ
ดิ้นละสิดิ้นละสิดิ้นละสิเจ็บแสบละสิ
หนักๆนี้เจม
ผิดอ่ะโดนต่อ
โดนมันก็ข้ามมามือเนี่ย
จะทั้งวัน เฮ้ยเบาๆเบาไม่ไหวแล้วเนี่ยเจ็บ
ค่อยย่อลงไปค่อยย่อลงไป
ถ่ายแม่นๆ
รอสัญญาณนิ้ว พร้อม หนึ่งสอง
เฮ้ยคนเป็นลม คนเป็นลมคนเป็นลม
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
มองไม่เห็นเลยสีกลืนไปเลยอ่ะ เต็มตีเลย เรารอมานานแล้วแต่เธอก็ไม่มาสักที
อัดหน้าจนเยอะเกินไป
รอวัน รอวันที่เธอจะกลับมา ก็ไม่รู้ว่าเธอจะมาเมื่อไหร่ เธอจะมาเมื่อไหร่นะ รอให้เธอมาสักที เธอจะมาเมื่อไหร่นะ มาสักทีเถอะ มาสักที
แม่นาง
หน้ากูจะเป็นเครื่องซักผ้าไรสัตว์ เหนียวไปหมดเลยเหี้ย โอ้ลื่นปื้ดเลยสัตว์โอ๊ยโอ๊ยแสบเข้าตาน้ำน้ำนะหาไม่ได้
เฮ้ยมันแสบตาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหาน้ำกันมาเฮ้ยเออไปเอาน้ำมาหน่อย
โอ้โหเฮ้ยน้ำหน่อย
เออ มาเร็ว
อะไรนะ
อันเนี้ยมาเป็นแอ่งเลยเออดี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 
อืม อืม
ไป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 
เยี่ยม
ไปไป
ดีละ
ไปอีกมาอีกหรือไม่ล้าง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 
อาปากไม่ได้เลยตะไคร่เยอะ
พอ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 เล่นอะไรไม่รู้หน้าเพื่อนเปื้อนหมดแล้ว พอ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 เข้าฟันปะ
เออเออได้ผ้าก็ดีช่วยได้เยอะ เข้าตาหน่อย
ดินเข้าฟันเลย
เออเออ มา
พอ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 
ซับให้หมดเลยมาต่ออ่า
โอเคนะโอเคไปเฮ้ยเดินต่อได้เลยกูใส่ถุงเท้าแป๊บ
เฮ้ย พอแล้วไม่เอา
เอาหน้ามาโดน
เฮ้ย
เฮ้ยเก็บตัวเก็บตัวตัวใหญ่เลย
เฮ้ยพอเถอะพ่อ
เฮ้ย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 อยู่ในน้ำ ลงน้ำขึ้นบกแล้วขึ้นบกแล้ว
ไม่เจ็บ
กูเจอช้างเผือกแถวนี้เว้ยแถวบ่อน้ำผุดเนี่ยเดี๋ยวกูให้น้องชายสุดที่รักของกูเนี่ย
ได้เลยครับพี่ชาย
ไปจิกมาไปจิกช้างเผือกมา
ได้เลยครับ
ให้พวกเราเชยชม
เขาเรียกเขาเรียกว่าเอาเสือไปล่าช้างคลึกคืนเหลือเกินเฮ้ยแล้วที่
โอ้ยเด็ดทุกคนหลับตาทุกคนหลับตาก่อนทุกคนหลับตาพอลืมตามาจะได้เจอสาวสวย
เดี๋ยวผมเชิญ
ขาวผิวนี่เนียน
เชิญตรงกลางเลย
ขนหน้าแข้งนี่เนียนเกลี้ยงเกาแบบว่าโอ้โหเนียนผิวนี่ขาวมาก
เอายังลืมตายัง
ตื่นเต้นนับหนึ่งสองสามลืมตานะ
เดี๋ยวก่อนไม่กินเหม็นไหมอ่ะ
เขาเขาเผาขยะตรงโน้น
เอายังเอายัง
พร้อมหนึ่งสองสามปริงเป็นไงช้างเผือกเป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบีบผิวที่หลังเลยดิ
ผิวนี่เนียนเป็นไง
เฮ้ยช้างอ่ะช้างเวลาโดนเผาอ่ะถ้ามันไม่สุกมากมันจะหมกเลยเฮ้ยทิ้งไว้นานไม่หน่อย
คนนี้อาจจะผิดนะผิดพลาด
มึงนอนมาน้อยหยิบมาผิด
ขอโทษทีครับขอโทษทีครับนอนน้อยมีผลขนาดนี้เลยนะ
อันนี้ช้างมันตอกเผือกมันจะมุ่งม่วงนิดนึง
ขวาผิดแขน
มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
เฮ้ยโอ้โหไปเจอมาได้ไงเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้ดิ
ตบมือให้น้องเขาไม่พอตบมือให้แฟนน้องเขาด้วย
สวัสดีครับ
ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมไหมครับเยี่ยมเยี่ยม
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหไม่น่าที่ว่าเผือกจริง
เฮ้ย
อะไรจะรู้รวมขนาดนี้
สัมภาษณ์หน่อยละกันไอดีไลน์อะไรเหรอ
เฮ้ยชื่อดิชื่อ
ต้านั่งลงข้างๆน้องเลย
เออน้องชื่ออะไรครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ยินอ่ะน้องมีมีไมค์ยังครับ ไมค์ไมค์
พูดใกล้ๆไมค์
อ๋อ
ดาวอายุเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ยินเสียงน้องน้องพูดใกล้ๆไมค์หน่อย
ต้าพี่ชายครับอยากสอยดาวครับ
ไปงานวัดไปงานวัด
อยากดึงดาวด้วย
เอาคุยกับน้องเขาดี
โอ้อุ้ยแมงมุมเกาะแมงมุม
ไม่ใช่
ไปดูอะไร
รอยสัก
คุยกับน้องเขาก็มองหน้าน้องเขาสิ
คนนี้กล้วยแมงมุมนี่อุ้ยสายคุกใส่เลยตัวเนี้ยโอ้ย
พอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยเลิกทะลึ่งกับน้องก็ได้แล้วเราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาน้ำไปเก็บไว้ทำไม
น้ำใส่ไว้ในกระเป๋า
เก็บไว้กินไง
เอาไว้ให้แขก
เออเอาไว้แขกอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งสัมภาษณ์ปกติได้แล้ว
สัมภาษณ์ดีๆได้แล้วค่ะเชิญครับ
คุยดี
ตอนนี้เรียนอยู่ไหนครับผม
เรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วนี่ก็พร้อมแต่งงานแล้ว
ๆโอ้โหนี่รีบไปไหนล่ะ ค่อยๆดิ
มึงไม่เล้าลง
เลยเรียนจบที่ไหนครับเรียนจบที่ไหนครับ
อ๋อมขอ
เป็นคนที่นี่ครับ คนที่โคราช
ไม่ค่ะมาเที่ยว
มาเที่ยว
เที่ยวเอาชีวิตก็มาเจออะไรแย่ๆแบบนี้แหละ
ก็กะจะมาเที่ยวแบบธรรมชาติสดใสมาเจอไอ้แค่สองตัวเนี่ย
อันนี้รู้ไหมสถานที่เขาเรียกว่าอะไร
น้ำผุด
น้ำผุดชอบชอบน้ำที่มันผุด
<laughs>
ไม่ไปถึงน้ำไง
แล้วน้ำผุดที่นี่น้ำผุดที่นี่
ใช่ใช่
ที่นี่ครับ กูยืนเหมือนหลังนายกอ่ะไอ้หลังนายกอ่ะที่แบบเวลาพูดแล้วจะมี background อ่ะ
อบตอบต
ที่นี่ครับอันนี้กลับมาเล่นน้ำที่นี่ป่ะ น้ำนี่ ไอ้น้องคิดอะไรเนี่ย
น้ำอะไรอย่างเงี้ย
พี่มีครอบครัวแล้ว เฮ้ยมันพูดอะไรแบบนี้คิดไม่ได้คิดอะไรเลย
อ่ะยัดยัดสมมติกล้องไม่ได้ถ่าย
จริงไหมล่ะ ห้ามเอาไปใช้นะ
ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้นะ
กูสัญญา
นั่งทำไมมึงนั่งทำไมตรงเนี้ย นั่งทำไม
ก็นะฮะก็ถือว่าน้องดาว จะ จำชื่อไม่ค่อยได้
น้องก็น่ารักมาก น่ารักสวยหุ่นดีทุกอย่างผิวพรรณดีหมดทุกอย่างแต่ฟ้ามีครอบครัวแล้ว
ตรงนี้ไม่ใช้
ไม่ใช้
ตรงนี้ไม่ใช้
คำว่าฟ้าเนี่ย
ฟ้าเนี่ยหมายถึงคนมีหลายครอบครัว ส่วนมากอ่ะ
ไม่เกี่ยว
มันมีวัฒนธรรมของแก๊งเฟเฟ่อยู่แล้วให้น้องร่วมเล่นสนุกกับเรามดแดงกัดหัวนม
อันนั้นไม่ใช่ผู้ชายเถอะ
นมเราได้เราได้คนอื่นไม่ต้องไม่ได้
ไม่น่าถาม
เจมเจมห้าร้อยคุณเขินไหมเจอน้องดาวอันนี้สเปคคุณไหมเขินไหม
โอ้โหเนี่ยไม่พูดเลยไม่พูดเลย
อยากให้พี่เจมาสัมผัสใกล้ๆว่ารังสีเป็นยังไง
ผมขอนั่งนิดนึงได้ไหม
ทางเขาอย่างเงี้ยทางเขาทางนุ่งนิกนุ่งนิกอย่างเงี้ยทางเขา
รวยนะ
มองดิมองหน้าด้วย
มองหน้าด้วย
มองหน้าดิ
คือบอกตรงว่าม
องหน้าด้วย
ได้พูดได้คุยก็อยากได้ใจอ่ะเจอกันเมื่อไหร่ก็อยากได้กัน
เฮ้ย
ไปเลยแต่
ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยไอ้เหี้ย
เปียกน้ำเปียกน้ำ
ปล่อยไปเถอะเดี๋ยวก็แห้ง
อ่ะครับก็
มาเข้าเรื่อง
ก็น้องดาวก็ถือว่าเป็นช้างเผือกประจำทริปนี้ครับ อ่าของเขาใหญ่นะครับก็ตามนะฮะธรรมเนียมเราก็จะมอบเสื้อ FEDFE TOUR ให้กับน้องดาว
ที่ระลึก
อ่าเอาไปเลยเสื้อ FEDFE TOUR
ไปไว้เลยตรงนั้น
เสื้อมาเอาเสื้อมา
ไปโดนเลยโดนเลย
เดี๋ยวเราจะเซ็นกันให้สดๆ
เป็นเสื้อพร้อมลายเซ็น
แต่ว่าเดี๋ยวให้ตัวเดียวไม่พอเดี๋ยวขอไลน์แล้วก็เบอร์ไว้เพื่อส่งตัวอื่นไปให้
เดี๋ยว
อันนี้ใช้อันนี้ใช้อันนี้ใช้
แฟนแม่งนั่งอย่างเงี้ย
นี่ครับตามธรรมเนียมของช่วงตามล่าหาช้างเผือกก็จะมอบเสื้อ FEDFE TOUR ให้น้องดาว แล้วก็พร้อมลายเซ็นปากกา
ให้น้องรับให้น้องรับให้น้องรับ
มีปากกาป่ะปากกา
ไม่มีไม่มีไม่มี
อยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนหาอยู่
อ๋อมีอยู่ปากกา
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละด้ำ
อันนี้ไม่เอา
อันนั้นหมึกมันซึมอันนั้นหมึกมันซึม
ไปไว้ตรง
โอ้ฮะ
อันนั้นหมึกมันซึม
แล้วหมึกเนี่ยหมึกรุ่นนี้เนี่ยเขย่าทั้งวันเลย
เขย่ายังไง
เขย่าข้างนอกไม่ได้ด้วยหาตามห้องน้ำมันเขย่าไปเรื่อยเลยกว่าจะได้ใช้
ตอนแรกเป็นหมึกนะพอเขย่าออกมาเป็นลิควิดเฉย
ทำไมขาวขุ่น ผมคลั่งเลย
เร็วว่าก
นี่ปากกาอยู่นี่
จังไรเลยก็จังไรจังไรมาก
อ่ะ อ่ะสุดท้ายนี้ครับก็มอบของที่ระลึกครับเป็นเสื้อ FEDFE TOUR ให้กับช้างเผือกนะครับ น้องดาวนะครับ ช้างเผือก ของทริปนี้ของเราครับอ่าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขี่รถเครื่องมาแต่สวนอาสิไร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
น้องสาวนุ้ยตัวข้าวลุยอยู่แค่บนหัวควร มายืนทำไรป่านนี้ใครทุ่มว่าเพื่อน้อง บ้านอยู่แค่ไหนไม่รู้เข้าไปแลที่ อยู่พลือพี่เป็น ห่วงกลัวใครฉุดเข้าป่ายาพี่เครถเครื่องไปส่งไม้ นี่เฮ้ อีสาวเฮออยู่ห้าม รูปร่างก็อยู่ดีพี่วังเวิร์ดบัดซี แลว่าน้องอีไม่สนอีสาวเฮอแค่อยู่ห้ามนั้นยังแควนแล้วไหมพี่เฮิร์ดแลแล้วหายห้ามอย่างแรงอีสาวเฮอ อีสาวเฮอ ที่มืดมืดมายืนแต่ชวนแหล่แหล่ตางูอีเข้าไป หันน้องมาแต่พระไหนทำไรอยู่วังนี้นี่ ยังแควดยังแควนแล้วไหม รถเครื่องพี่ยังมันราซา มารถพี่ไม่มีรุ่นทกให้ควิดตุง ละตุงขวาพี่เป็นห่วงกลัวใครฉุดเข้าป่ายาพี่เครถเครื่องไปส่งไหม นี่เฮ้ อีสาวเฮออยู่ห้าม รูปร่างก็อยู่ดีพี่วังเวิร์ดบัดซี แลว่าน้องอีไม่สน แรงอีสาวเฮอ
Hey yo dek wak gapo tu nak gi kano mari kelik nga kita kita nak gi atas diri sore bek ning tak gi kena orang erek masuk le utai. Yo gih mari kelik nga kita kita nak gi atas ya ngok demo ni. Hey dek roy yang reng demo.